สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปพิเศษที่สมัยจะมาบอกกล่าวกันนะคะว่าอิทธิพลของดาวสองดวงที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในวันเดียวกัน นั่นก็คืออิทธิพลจากดาวพระอังคารและอิทธิพลจากดาวพระอาทิตย์ที่ทำการโคจรยกย้ายพร้อมกันในวันที่สิบแปดสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นจะส่งอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีในเรื่องใดบ้างนะคะ ซึ่งดาวพระอังคารถือว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์ ส่วนดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ อิทธิพลของดาวทั้งสองดวงทั้งสองฝั่งที่ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลต่อคุณด้านใดบ้างเชิญรับชมรับฟังค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ว่าในช่วงที่ดาวพระอังคารและดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายราศีพร้อมกันในวันเดียวกัน คือวันที่ สิบแปด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะดาวพระอังคารนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะ ได้ทำการโคจรมาอยู่ที่เรือนปุตตะได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรค่ะ ส่วนดาวพระอาทิตย์นั้นนะคะ ได้ทำการโคจรยกเข้าสู่เรือนพันธุของดวงชะตา และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีค่ะ ซึ่งทั้งสองดวงดาวทำการโคจรยกย้ายพร้อมกัน คือในวันที่ สิบแปด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อิทธิพลของสองดวงดาวที่จะมีต่อแต่ละลัคนาราศีนั้นจะส่งผลไปจนถึงช่วงช่วงเอ่อช่วงกลางเดือนนะคะ ในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะ ดาวพระอังคารถือว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์ ส่วนดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ค่ะ ในจังหวะที่ดาวทั้งสองดวงได้โยกย้ายและทำหน้าที่ของตัวเองนั้น สมัยต้องบอกเลยค่ะว่ามันเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะใช้อารมณ์เยอะขึ้น ดาวพระอังคารมาอยู่ในเรือนปุตตะแบบนี้เป็นเรือนของอารมณ์นะคะจะมีเกณฑ์ที่คุณจะหงุดหงิดง่ายโมโหง่ายใช้อารมณ์เยอะนะคะหรือบางคนไม่ได้หงุดหงิดโมโหนะแต่เป็นลักษณะของการอ่อนไหวง่ายร้องไห้ง่ายบางทีดูหนังหรือว่าฟังเพลงอาจจะมีน้ำตาไหลออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วการที่ดาวพระอังคารมาอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะบ่งบอกได้ว่าเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภมีความคิดมีไอเดียอะไรที่ค่อนข้างโลดแล่นนะคะมีเรื่องปุบปับฉับพลันเข้ามามีเรื่องกระทันหันเข้ามามีอารมณ์ที่หงุดหงิดง่ายมากขึ้นมีเรื่องเร่งรีบเร่งร้อนอยู่บ่อยครั้งบางคนก็จะมีเรื่องของเวลามาบีบคั้นด้วยนะคะต้องเสร็จภายในวันนี้ต้องเสร็จภายในวันพรุ่งนี้ลักษณะนี้เกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภต้องตั้งสติให้ดีเวลามีเรื่องราวหรือเหตุการณ์ใดๆเข้ามาค่อยๆจัดการค่อยๆคิดอย่าไปเร่งร้อนตามสถานการณ์นะถ้าคุณคิดเร็วทำเร็วเร่งร้อนตามสถานการณ์มันก็มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะตัดสินใจอะไรบางอย่างผิดพลาดด้วยเช่นกันค่ะในจังหวะที่ดาวพระอังคารมาเป็นมหาจักรในเรือนปุตตะแบบนี้ยังมีอิทธิพลในเรื่องของความรักความใคร่มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่โสดอยู่นะคะมีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวดึงดูดเพศตรงข้ามหรือดึงดูดเพศเดียวกันให้เข้ามามีเกณฑ์ที่คุณจะเจอกับรักลับๆนะคะเจอรักผ่านทางออนไลน์เจอรักผ่านทางโซเชียลหรือบางคนเนี่ยมีมีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะแต่แอบส่องแอบเล็งใครบางคนหรือว่าตัวคุณโสดก็จริงนะคะแต่คุณรู้ว่าคนนั้นมีคู่มีแฟนแล้วคุณก็ไปส่องไปเอ่อไปส่องไปเล็งเขาอะไรอย่างเงี้ยต้องควบคุมจิตใจของตัวเองให้ดีนะคะอย่าทำอะไรนอกลู่นอกทางนะในช่วงนี้นะคะอย่าประมาทนะในจังหวะที่ดาวพระอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะต้องระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงด้วยสำหรับชาวพฤษภนะคะส่วนดาวพระอาทิตย์ที่สมัยได้บอกไปว่าโคจรมาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะดาวพระอาทิตย์มาร่วมกันกับดาวพระพุธมาร่วมกันกับดาวพระศุกร์ค่ะซึ่งดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธถือเป็นดาวคู่มิตรนะคะคำพูดคำจาของคุณจะสร้างความมั่นคงให้กับคุณได้เพราะฉะนั้นงานใดที่ต้องข้องเกี่ยวกับการพูดการเจรจาการออกสื่อออกหน้าออกตาทำได้ในระยะนี้มีมุมที่ดีอย่างแน่นอนนะคะและชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่ต้องการจัดแจงบ้านรถที่ดินแบ่งที่แบ่งทางแบ่งมรดกต้องการซื้อต้องการขายต้องการโอนมีเกณฑ์ที่จะจัดทำได้ในช่วงนี้นะคะความสำเร็จของชาวพฤษภเกี่ยวกับเรื่องหลักทรัพย์ค่อนข้างเด่นมากๆเลยทีเดียวนะคะแต่ต้องยอมรับกันตามตรงค่ะว่าการที่ดาวพระอังคารเป็นมหาจักรดาวพระอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดีแบบนี้มันมีความเหนื่อยเกิดขึ้นมีเกณฑ์ที่จะลำบากใจในบางสิ่งบางอย่างมีเกณฑ์เหนื่อยต้องลงมือทำต้องคิดต้องวางแผนมากกว่าเดิมแต่ความสำเร็จก็มีเกิดขึ้นนะคะไม่ใช่ว่าเหนื่อยแล้วไม่สำเร็จนะเหนื่อยแต่สำเร็จเหนื่อยแต่ว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเหนื่อยแต่ว่าได้เงิน ลักษณะนี้คุ้มค่าเหนื่อยอย่างแน่นอนค่ะ ก่อนหน้านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภก่อนเอ่อการเงินเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคล่องตัวนะคะอาจจะไม่ค่อยโฟลว์เท่าไหร่นะคะก็อยากจะบอกชาวพฤษภว่าในระยะนี้เริ่มดีขึ้นนะดาวพระอังคารมาอยู่ในเรือนปุตตะดาวพระอาทิตย์ก็เป็นเกษตราธิบดีในเรือนพันธุแบบนี้ปัญหาในเรื่องของการเงินการทองจะค่อยๆทุเลาเบาบางลงใครที่เคยติดขัดก็จะหาทางออกทางแก้ได้ใครที่เก็บเงินไม่ได้ออมไม่ได้ก็จะออมได้มากขึ้น มันไม่ถึงกับว่าออมได้เป็นกอบเป็นกำอะค่ะยกตัวอย่างง่ายๆคือถ้าคุณตั้งใจจะเก็บเงินเดือนละ สองพัน น่ะรอบนี้คุณอาจจะเก็บได้เดือนละ สองพันห้าร้อย หรือหรือ สามพัน หรือ สี่พัน เลยก็เป็นไปได้อย่างเงี้ยนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภยังต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่นะจะพูดจะคุยอะไรก็ให้ประนีประนอมนึกถึงใจเขาใจเรานะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะคุยกันคนละภาษาคุยไม่รู้เรื่องนะคะสื่อสารไปแล้วโอ้โหต่างฝ่ายต่างไม่เข้าใจกันจะทะเลาะกันไปใหญ่นะคะหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยอาจจะทะเลาะกับคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner ก็เป็นไปได้ต้องใจเย็นๆให้มากนะคะเรื่องของการเงินให้ระมัดระวังใช้เงินไปกับสุขภาพหน่อยนะให้ระมัดระวังการใช้เงินไปกับการเดินทางที่สูงขึ้นนะคะมีเกณฑ์ใช้เงินฟุ่มเฟือยเกิดขึ้นต้องบอกกันอย่างนี้เลยนะคะในระยะนี้ควบคุมให้ดีวางแผนการเงินของตัวเองให้ดีจะได้ไม่ช็อตนั่นเองค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ